สวัสดีครับผมช่างเริง โมดิฟายซาวด์ นะครับ จากร้าน R2K Modify Sound ครับผม นี่ครับ วันนี้พามาดู Isuzu นะครับ D-Max นะครับผม4ประตูนะครับ นี่ลูกค้าก็มาจัดชุดอัปเกรดนะครับผม
ใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรู้
ตัวนี้เป็นชุด sub box 10 นิ้วนะครับ ไว้คู่นะครับผมนะอยู่ใต้เบาะ
การเงินมันติด
เนี่ยครับ
ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
แล้วก็มี power Class AB นะครับ4 channel ของ Iron Wolf นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
มันคนจน
แล้วก็ปีนะครับ
ขาดทุนจริงใจความหมายไม่พอ
7 band นะครับของ AQ นะครับ1ตัวนะครับ
นับวันยิ่งจน
แล้วก็เปลี่ยนเสียงกลางแหลมใหม่นะครับ
แทนรวย
นะที่แผงประตูนะครับ
ขอพรหลวงพ่อ
เป็น R2K นะฮะด้านหลังก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
ช่วยที
กลาง4ดอกแหลม4ดอกนะครับในนี้นะเสียงแหลมนะครับไม่มีเจาะแผงประตูนะครับดูนะฮะเราใช้หลักการ
อำเภอภาชี อยุธยา
ซ่อนไว้นะครับได้ยินแต่เสียงนะไม่เห็นตัวนะเพื่อไม่ต้องไปเจาะรถลูกค้าเสียรถนะฮะ
พึ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
ระบบสายสัญญาณคันนี้จะเป็นของบาวฟุ้งนะครับ
สานต่องานเต็มที
สายลำโพงจะเป็นของ Nextech นะครับแล้วก็สายแบตจะเป็นของ
่
Red Lion นะครับตัวนี้ทองแดงแท้นะครับทั้งระบบนะครับผมนะอยู่ได้ยาวนานนะครับใช้
งามตามมหา
งานยาวๆไปเลยนะครับไม่ต้องเดินใหม่เลยนะฮะ
เจดี ย์เป็นศูนย์รวมใจพา
ครับ ส่วน front นะครับเป็นจอ Android นะครับของ c l o c o นะครับอันนี้ลูกค้าซื้อมาเองนะ
ลูกได้มา
c l o c o นะฮะเห็นไหมมองไม่เห็น
ตั้งนะโมสามจบ
เนี่ย
ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ
ลูกค้าซื้อมาเองนะไม่ให้ผมติดให้นะฮะ โอเคฟังเสียงครับ
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ตัวนี้ใสๆนุ่มๆนะครับเบสใสๆนุ่มๆนะฮะ
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
สัมพุทธชิตา จัสสัจจานิ เตรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณปิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
โอเคนะครับผมนะถ้าสนใจชุดนี้นะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมนะ
โมสาม
โอเคนะครับฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หลวงพ่อ